คือสืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรามาติดตามการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอปลวกแดงนะครับในเรื่องถนนหนทางที่ล่าช้าและก่อผลกระทบในการเดินทางบวกกับช่วงฝนลงมา ก็เลยมีการตกลงมาตรการกันในเบื้องต้นไว้เอาหินคลุกแล้วก็ยางมะตอยที่ใช้แล้วส่วนหนึ่งครับมาทำการปรับอัดพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนให้สัญจรไปมาสะดวกและลดอุบัติเหตุแล้วก็ยังทางหลวงชนบทสอบถามจากทางหลวงชนบทและผู้เกี่ยวข้องก็บอกว่าส่วนหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องทางน้ำ การทำการทะลวงทางน้ำทั้งสองด้านเพื่อไม่ให้ฝนตกลงมาน้ำขังก็มั่นใจว่าการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนเบาไปได้ระดับหนึ่งอย่างน้อยคือมีการสัญจรไปมาสะดวกไม่เกิดอุบัติเหตุสองก็คือว่าไม่มีน้ำท่วมขังบริเวณนี้ส่วนที่เหลือจะเป็นอันนี้เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าชั่วคราวก่อนให้พี่น้องประชาชนได้มีความ สะดวกสบายในการเดินทางขึ้นดีกว่าเดิมเยอะนะครับแล้วประการต่อมาก็เหลือขั้นตอนของกรมทางชนบทไปตกลงกับ บริษัทผู้รับเหมาในการเจรจาเอาว่าจะเป็นขั้นตอนประการใดในเรื่องการ ละทิ้งงานหรือมาตรการทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องอันนี้จะเป็นขั้นตอนของผู้บริหารคุยกันกับฝ่ายเอกชนนะครับแต่ในเบื้องต้นวันนี้ได้ทำการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนต้องขอขอบคุณ ฝ่ายทางชนบททางนายอำเภอปลวกแดงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาบยางพรครับหลายๆหน่วยงานและก็ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดระยองเราประเมินปัญหาแล้วก็มาดำเนินการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุด อย่างน้อยก็คือ เป็นพื้นที่ที่มีความเจริญสูงแล้วเราปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ฝากท่านสื่อมวลชนพี่น้องชาวจังหวัดระยองทุกท่านหากพบเห็นปัญหานี้กรุณาแจ้งเข้ามาที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดระยองครับเราจะผมจะให้หน่วยงานเกี่ยวข้องไปดูเพื่อแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนให้เบาบางที่สุด มันอาจจะยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยก็สะดวกสบายขึ้นเยอะครับ